แต่คนต้องแกะกล่องแค่นะคะแล้วกินค่ะนะคะที่นี้เป็น
เป็นอะไรเอ่ยยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็น อะไรพ่อ
เราว่าเป็นอะไร อ่า
อันนี้ อันนี้คือ นะคะ
คืออะไรครับ
คืออะไรนะ
คืออะไรครับ
คืออะไร
เอาไว้ทำอะไรเอ่ย
เอาไว้ตากอะไรก็ได้นะคะเอาไว้ตากแก้ตากอะไรก็ได้ นะคะ นี่
อ่าให้เพื่อนๆดูสิครับ
กล่องเดียวนะคะนะคะ
เป็นกล่องนะครับผมมันเป็นกล่องเหมือนกล่องอันใหญ่อะครับแต่มันเป็นแบบขนาดจิ๋วนะครับผมขนาดเล็กๆนะครับนี่นะครับ
ตาตาตา
อ่า เป็นกล่อง ทนความร้อนได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับส่วนความเย็นได้ที่ติดลบ ยี่สิบองศานะครับ กล่องนี้มีขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตรนะครับผม แล้วก็เป็นสินค้าจากญี่ปุ่นนะครับสามารถล็อกตรงนี้ได้นะครับ อ่าทีนี้นะครับความกว้าง ความกว้างด้านในนะครับอยู่ที่
ไปแล้วนะ
ยังไม่เสร็จเลยครับอ่าความกว้างอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะครับ สี่นิ้วนิดๆนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ หกนิ้วครึ่งครับอ่าหกนิ้วอ่า หกนิ้วกว่าครับหกนิ้วนิดๆครับไม่ถึงครึ่งนะครับหกนิ้วยี่สิบห้านะครับผม ส่วนความสูงนะครับอยู่ที่ ประมาณเกือบห้านิ้วนะครับผม สี่จุดเก้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ เอาไว้เป็น ทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับผม
นะ นะของนอกนะของพ่อ
อ่านี่นะครับก็ล็อกได้น่ารักดีครับผมกล่องเล็กๆครับ อ่านี่นะครับป่า punno ปิดคลิปครับ
นี่ค่ะทุกคน